จิตกรออนแอร์
ย้ำให้ฟังว่ามีคดีอะไรบ้าง คดีที่ตัดสินจำคุกไปแล้วเนี่ยมี6คดี
ค่ะ
โทษรวม12ปี นี่ถ้ารับโทษติดคุกสป่านนี้ก็ได้รับการลดโทษออกมาแล้ว
อ่า
คดีทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาเป็นคดีที่หนึ่ง
ค่ะ
มีการกล่าวหาทั้งทักษิณทั้งคุณหญิงพจมานซึ่งเป็นผู้ซื้อที่ดิน33ไร่78ตารางวาราคา772ล้านบาทจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันระบบการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อ 21 ตุลาคม 2551 ต้องอธิบายเพิ่มเติมเผื่อคนลืมข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
หรือคนรุ่นหลังไม่เก็บข้อมูล คดีนี้ความผิดมันอยู่ที่กฎหมายไม่อนุญาตให้รัฐมนตรีเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐ
อืม
โดยเฉพาะหน่วยงานที่ตนเองกำกับ
คือ
เวลานั้นทักษิณกับพจมานในทางกฎหมายคือคนคนเดียวกัน
ค่ะ
ทักษิณกำกับกองทุนฟื้นฟู
อืมแต่ก็มาซื้อของ
เอาที่ดินกองทุนฟื้นฟูประกาศขายแล้วเมียมาซื้อ
อืม
แล้วทักษิณรู้เรื่องไม่รู้เพราะทักษิณต้องเซ็นยินยอมให้เมียไปซื้อเนื่องจากเขาจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้บัตรที่แนบไปกับการรับรองให้ไปซื้อเนี่ยไม่ใช่บัตรประชาชน
เป็นไรคะ
เป็นบัตรนายกรัฐมนตรี
เป็น name card เนี่ยเหรอ
เป็นบัตรที่รับรองว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า อืม
เพราะเขารู้แล้วว่าตัวเขาเป็นใคร
อืม
แล้วเขาควรจะรู้ว่าเขากำกับดูแลกองทุนฟื้นฟูซึ่งกฎหมายไม่อนุญาตให้ตัวเขา
ค่ะ
ซึ่งคุณหญิงพจมานเทียบเท่ากับตัวเขา
ค่ะ
และเขาอนุญาตให้พจมานทำอย่างนี้
อืม
มาเป็นคู่สัญญา
ค่ะ
ผิดไหม
ผิด
ใครบอกก็ไม่ผิดบ้างเอายกมือขึ้นสิ
อืม
มีนะ
บางที
เฉลิมอยู่บำรุงบอกผัวเซ็นเมียซื้อผัวเสือกผิดเมียไม่ผิด
อืมก็
เอามึง
เจ้าหน้า
กฎหมายห้ามผัว
ค่ะ
ว่าเองกำกับดูแลหน่วยงานนี้เองห้ามเป็นคู่สัญญาเองดันอนุมัติให้เมียมาเป็นคู่สัญญา
อืม
เมียจึงไม่ผิดไงเมียเป็นผู้ซื้อ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเมียไม่ได้กำกับดูแลโดยตรงแต่ฐานภาพทางกฎหมายของเมียกับผัวเนี่ยเมื่อซื้อที่แปลงนี้แล้วเป็นประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ในฐานะสินสมรส
ก็เหมือนผัวมาซื้อด้วยนั่นแหละ
ใช่
อืม
ไม่ผิดแต่เป็ด ฮะไอเป็ดกาบกาบ
<laughs> ว่าเขา
ตะแบง
อืม
ก่อนหน้านั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กำลังจะพิพากษา ทักษิณขอเดินทางขอต่อศาลนะ
ค่ะ
ขอออกนอกประเทศ ได้รับเชิญให้ไปดูกีฬาโอลิมปิกที่จีน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยจ้ะ
ไปเลย
ไม่มาฟังคำพิพากษา
ค่ะ
ศาลต้องอ่านคำพิพากษาลับหลังสั่งจำคุก2 ปีและยกฟ้องคุณหญิงพจมานนี่คือการให้ความเป็นธรรม
อืม ค่ะ
คุณหญิงรอดเนี่ย
อืม
ตอนนี้คดีนี้หมดอายุความแล้วครับ
ก็เจ้าตัวไม่มา
มันหนีจนหมดอายุความไปแล้ว
ค่ะ 2ค่ะคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย3ตัว2ตัวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเรียกกันโดยทั่วไปว่าหวยบนดินนะคะ ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายทักษิณ2ปีไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าการสั่งการของจำเลยที่1จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้นเงินที่จ่ายเกินไปกว่ารายได้ของการจำหน่ายสลากจึงถือว่าก่อให้เกิดผลขาดทุนแก่รัฐค่ะ
จริงๆมันผิดกฎหมาย สลากกินแบ่ง
เรื่องหวยบนดินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ไม่เอาเงินเข้าคลัง
อืม
ไปแจกจ่ายกัน เหมือนเป็นระบบเอกเทศ
อ่า
ทำเหมือนมันไม่ใช่รายได้แผ่นดิน
อืม
มันก็เลยผิดตั้งแต่วิธีการออกโดยไม่มีกฎหมายรองรับ
ค่ะ ค่ะ
และผิดการเอาเงินไปใช้
อืม
โดยที่ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
หรือรายได้แผ่นดินด้วย
ค่ะ อ่ะ3ค่ะคดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่าศาลฎีกาพิพากษาจำคุก3ปีไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 เดิมนะคะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่ากรณีนายทักษิณสั่งการให้ Exim Bank อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทให้แก่พม่าโดยมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าทุน นะคะเพื่อ
ก็ช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านไงคุณ
ค่ะ ก็ช่วยคือเอาเงินไปกู้
ปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำถึงขั้นต่ำกว่าทุน
ไปใช้ซื้อ อ่า อืม
ที่สำคัญให้กระทรวงการคลังของไทยไปเซ็นค้ำประกันให้ด้วย
ให้พม่า เซ็นค้ำให้เขา
คือผู้กู้เนี่ยไม่ต้องค้ำเอง
ค่ะ
ประเทศผู้ปล่อยกู้ค้ำให้ด้วยเว้ย
ดีนะ
ประเสริฐไหมล่ะ
ใจดีมากนะ
และในที่สุดก็พิสูจน์ได้ว่าเพื่อให้ ประเทศเพื่อนบ้านเอาเงินกู้นั้นไปซื้อสินค้าและบริการของบริษัทชินแซทเทลไลท์จำกัดมหาชน
อืม
ซึ่งต่อมาพิสูจน์ได้ว่าทักษิณขายหุ้นบริษัทนี้ปลอมๆ
ค่ะ
ใช้นอมินีถืออยู่จึงเป็นประโยชน์โดยตรงของทักษิณ ชินวัตร
อืม
ผิด
อ่ะแล้วก็4คือต่อเนื่องจากคดีเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
คือให้บุคคลอื่นหรือนอมินีเนี่ยถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแทนนะคะโดยบริษัทชินคอร์ปเนี่ยเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐ เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคมศาลฎีกาพิพากษาจำคุก5ปีไม่รอลงอาญาค่ะก็แบ่งเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่รับสัมปทานหรือเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐอันนี้จำคุก2ปีนะคะ
นี่คือความไม่ตรงไปตรงมาในการใช้อำนาจรัฐและการหาประโยชน์เข้าตัว
มีดอมินีรับหน้าแทน
ครับ
แล้วก็ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นด้วยกิจการนั้นก็มีโทษจำคุกอีก3ปี
ครับ
ศาลก็พิจารณาแล้วเห็นว่านายทักษิณดำเนินการดังกล่าวเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS ซึ่งได้รับสัมปทานดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่จากองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยชื่อขณะนั้นและบริษัทดิจิตอลโฟนจำกัดหรือบริษัท DPC ได้รับสัมปทานดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่จากกสท.ขณะนั้นโดยทั้งสองบริษัทเป็นเครือของบริษัทชินคอปค่ะซึ่งจำเลยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ให้ทั้งสองบริษัทได้รับคืนเงินภาษีสรรพสามิตที่ชำระแล้วโดยมีสิทธิ์นำไปหักออกจากค่าสัมปทานที่ต้องนำส่งให้ทั้งทสท.และกสท.เป็นผลให้ทสท.และกสท.ได้รับความเสียหาย
คดีนี้มีชื่อเล่นว่าแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิต แล้วก็ไปขอคืน
ได้คืนด้วย
เยอะเลย
อันนี้รู้สึกว่าสรรพากรก็โดนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยกฟ้องก็มีนะฮะไม่ใช่ว่าเอาผิดหมดทุกเรื่อง
ค่ะ
คดีสั่งกระทรวงการคลังเข้าไป จัดการบริษัท TPI
ค่ะ
ซึ่งคุณประชัยเลียวไพรัตน์สู้จน หนักหน่วงมากอ่ะ
ค่ะ
อีกคดีหนึ่งก็คือ ซุปเปอร์บอสหรือบิ๊กบอส สั่งให้กรุงไทยปล่อยกู้กฤษดามหานคร
ค่ะ
มันไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าซุปเปอร์บอสหรือบิ๊กบอสที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นผู้สั่งการคือทักษิณ
ค่ะ
ชินวัตร ก็เลยยกประโยชน์ให้จำเลย
ไม่มีหลักฐาน แต่ก็ยังมีอีก2คดีอยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.นะคะเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังก็คือว่าระบายเข้า G2G ล็อต2แต่ว่าแยกย่อยมา8สัญญาปปช.เป็นผู้กล่าวหานะคะรวมถึงชื่อทักษิณ ชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะสองพี่น้องแล้วก็มีเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตสสเชียงใหม่เพื่อไทยแกนนำของกลุ่มวังน้ำยมน้องสาวของนายทักษิณด้วยกรณีนี้องค์กรคณะไต่สวนชุดใหญ่ปปช. 9 รายเป็นองค์คณะนะคะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหาสำคัญคดีนี้ไปแล้วทั้งหมดค่ะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเสร็จคาดว่าต้นปีนี้นะคะ65เนี่ยจะมีบทสรุปออกมา
ครับ
และยังมีคดีการกล่าวหาอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินแบบ A340-500 และ A340-600 ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนระหว่างปี 45 ถึง 47 ทำให้การบินไทยมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นปรากฏชื่อของนายทักษิณอดีตนายกนายสุริยะ อดีตรัฐมนตรีคมนาคม และนายพิเชษฐ์สถิรชวาลอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสำนักการเมืองชื่อดังเป็นผู้ถูกกล่าวหาร่วมกับนายธนงพิทยะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและนายกนกอภิรดีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะปัจจุบันมีการตั้งองค์คณะไต่สวนชุดใหญ่เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงในคดีแล้วนะคะสองคดีนี้อยู่ระหว่างชั้นไต่สวนของปปช.ค่ะดังนั้นผู้ถูกกล่าวหาทุกรายยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะและนี่คือชนักติดหลังของทักษิณก่อนจะประกาศกร้าวพร้อมกับไทยในปี 65 แต่ว่าจะกลับมาเท่ๆหรือว่ากลับมาติดคุกตามคำพิพากษาต้องรอดู
ครับไม่กลับหรอกครับ
กลับมาทำไม
ใช่ ทั้งที่ไม่ได้มีใครห้ามกลับ
ใช่จะกลับมาก็กลับมา
แต่มันไม่กลับเพราะมันรู้ว่ามันจะต้องติดคุกซึ่งมันไม่ยอมติดคุก
ค่ะ
มันสู้สายยอมให้คนเสื้อแดงตาย แล้วนิรโทษกรรมให้ฆาตกรและแฝงการนิรโทษกรรมคดีทุจริต
ค่ะ
เอาไว้เพื่อประโยชน์ของมัน ใจแบบนี้ ยังจะรักยังจะโหยหา กันอยู่อีกเหรอ มันอำมหิตขนาดนั้นแล้วมันเห็นแก่ตัวขนาดนั้นแล้ว ยังร่ำร้องเรียกหากันอีกเหรอ
ก็ว่าไม่ได้คนเขารัก คนรักก็มี
เองช่วยรักตัวเองก่อนได้ไหม รักคนที่ตายไปแล้วก็ถูกกระทำเยี่ยงนั้นได้ไหม
ค่ะ
คนประเทศนี้มี 60-70 ล้านคน หาคนรักใหม่ได้ไหม ไม่ได้บอกให้เลิกรักทักษิณนะ แต่ให้ทักษิณรับผิดชอบสิ่งที่เขาทำให้เป็นเยี่ยงอย่างเสียก่อน ได้ไหม แล้วคุณก็รักเขาคุณเอาโอเลี้ยงไปเยี่ยมเขาที่คุกเพราะคุณรัก แล้วเมื่อเขาพ้นคุกออกมาถ้ากฎหมายอนุญาตให้มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้คุณค่อยสนับสนุนเขา ถูกไหม
ค่ะ
ในเมื่อคนที่เรารักทำผิดนะเราต้องยอมรับว่าเขาทำผิด และทำผิดหนักหน่วงด้วย ความเสียหายมันมหาศาล
กลับมารับผิดชอบก่อน
เรียกเขาบอกว่ากลับมาเลยครับเราจะไปต้อนรับที่สนามบินเลยและไปส่งถึงคุกเลย
อืม <laughs> เดี๋ยวพาไป
มีเหตุผลอะไรที่ไม่กลับสักทีล่ะครับ
อืม
จะเอาเปรียบด้วยการไม่รับผิดโทษที่มีเลยเหรอครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็รับไม่ได้นะครับ
อืม อืม
เรายังรักท่านอยู่แต่เราสนับสนุนท่านแบบนี้ไม่ได้ครับ
อืม
กล้าหาญที่จะพูดอย่างนั้นกันบ้างไหม
จิตรกรออนแอร์